สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
คนึงนิจแดงวิจิตรค่ะ
พี่คนึงนิดนะพี่คนึงนิดเนี่ยมีอาชีพอะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่
เป็นช่างตัดผมจ้ะ
ช่างตัดผมนะครับแล้ววันนี้มาหาคุณหมอเนี่ยมีอาการเป็นอะไรมาพี่
เกี่ยวกับบ่ากับคอจ้ะ
อาการเป็นไงบ้างครับ
มันปวด เวลาเราเหลียวคอแล้วมันปวดจ้ะ
อืเป็นมานานหรือยังอะพี่
ก็สักระยะหนึ่งแล้วจ้ะ
ถึงปีไหม
อืมไม่ถึงคือว่าไม่รู้เราไปเอี้ยวแล้วเราบิดท่าอะไร
ผิดท่าหรือเปล่าใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นหลายๆเดือนอยู่ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ก็คือมีอาชีพตัดผมก็คือต้องยืนด้วยก้มคอก้มหน้าด้วย
จ้ะ จ้ะ
แล้วอาการที่เป็นตอนนี้มันทำให้ คอหันได้สุดไหม
ไม่สุดจ้ะ
ไม่สุดนะอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ลองหันให้ผมดูนิดนึงว่าเอาที่ได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะลองหันดูหน่อย
เนี่ยแค่นี้จะรู้สึกว่าตึงแล้วจ้ะ
โอเคครับอีกข้างหนึ่งครับหันไปอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ได้สุดเนาะ
ข้างนี้จะได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่าเนาะแต่ว่าที่อาการที่ปวดตึงรู้สึกจะตึงทางด้านซ้ายมากกว่า
จ้ะ
ปวดตรงต้นคอลงมาเลยตรงบ่าไหล่เลยปะ
ใช่ช่วงเนี้ย
ตึงมากเลยใช่ไหม
เวลาเราหันแล้วจะตึงช่วงนี้มากเลย
อ๋อแล้วอ่ะครับผม
แล้ว ที่ปลายขาด้านซ้ายมันเหมือนมันมีอาการชาอยู่ที่ นิ้ว นิ้วกลางจ้ะ
อ๋อมีชาลงขาด้วยใช่ไหมครับ
เป็นบางครั้งจ้ะชา
โอเคแล้วหลังมีอาการปวดด้วยไหม มีปวดหลังไหม
ไม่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 แต่จะตรงช่วงนี้มีบ้างเนี่ย
โอเคมีตึงหลังเนาะ
อ่า
นะครับแล้วก็แขนตรงแขนเนี่ยมีอาการชาไปถึงปลายนิ้วหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะ
ยังไม่มีนะแล้วอาการปวดที่ต้นคอเนี่ยมันถึงเบ้าตาหรือยัง
มีจ้ะมีผ้า
ปวดเบ้าตาหรือยังแล้วทำให้ตาพร่าหรือยัง
มีผ้า มีผ้าตา
โอเค อันนี้ก็คือว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยอาการของพี่เนี่ยเป็น ไมเกรน
อ่าฮะ
นะครับเริ่มรุนแรงแล้วนะ อาการไมเกรนคือมันเริ่มมาจากพวกออฟฟิศซินโดรมครับอาจจะนอนดึกนะครับ ผิดท่าก้มคอเยอะก้มหัวเยอะอะไรบางเนี้ยผิดท่าด้วยแล้วก็
จ้ะ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
จ้ะ
ไม่ออกกำลังกายพวกนี้จะเป็นแล้วก็ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยมันจะมีปวดเบ้าตาตาพร่าเลยแล้วมันจะขึ้นหัวด้วยไม่รู้ว่าขึ้นไปยังมันเหมือนฟ้าผ่าบางคนมารักษาผมเหมือนจะฟ้าผ่าหัวเลยนะแต่อาการพี่เนี่ยเข้าตาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรีบบำบัดให้นะครับเดี๋ยวพี่ยกแขนสองข้างให้ผมดูหน่อยเป็นไงบ้าง
จ้ะ จ้ะ ไม่จ้ะ จ้ะ
ติดหูเลย มาดูนิดนึงโอเค เอาแขนลง
มันตึงมันตึง
ตึงตรงไหน
ตึงช่วง
โอเคนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะแก้ในส่วนของคอบ่าไหล่ให้ทั้งหมดเลยแล้วอาจจะมาดูเรื่องหลังกับขานิดนึงเพราะว่าหลังกับขาพี่อาจจะมีส่วนว่ายืนมากนั่งมากมาเลยทำให้มีอาการปวดตึงแต่การชาไปถึงขาเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับเลือดลมด้วย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับเดี๋ยวพี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ แล้วเดินไปทางนู้นเลยครับ เดินไปเลยครับเดินไปตรงประตูเลยครับ โอเคเดินแล้วก็หันหน้ามาครับพี่ นะครับเดี๋ยวอย่างนี้พี่ลองก้มให้ผมดูหน่อย นะครับเอาเท่าที่ได้นะก้มลงไปเลย
ก้มอะก้มได้อยู่
ได้นะเอาขึ้น
แต่ตึงด้านหลังค่ะ
โอเคขึ้นมาครับ
ตรงนี้
พี่ขึ้นมาตอนที่ก้มแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ ตึงตรงไหน
ตึงช่วงด้านหลังช่วงขาทั้งหมด
ทั้งหมดเลยโอเคแปลว่ายืนเยอะมากนะครับอาการตรงนี้มันทำให้พี่มีอาการในเรื่องของปวดขาปวดหลังแล้วเส้นด้านข้างจะตึงมากเลย จริงๆพี่ต้องก้มได้เยอะกว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราลองบำบัดดู แล้ว มาดูกันอีกทีว่า ผลออกมาแล้วเป็นไงบ้าง โอเค เป็นไง
เบาขึ้นค่ะ
ตรงที่ปวดที่ตึงคอบ่าไหล่แล้วก็เห็นบอกว่าตอนแรกที่คุยนี่รู้สึกว่าปวดไปถึงเบ้าตาเลยนะ
จ้ะ
ใช่ไหมเป็นไมเกรนขั้นรุนแรงมากเลยนะพี่อย่างนั้นเดี๋ยวอาการที่ปวดตึงเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่พี่บอกว่ายกแขนแล้วตึงปวดเนี่ยยกให้ผมดูเป็นไงบ้าง อ่ะเอาลงนี้ กับตอนแรกเป็นไง
ไม่ตึงแล้วจ้ะ
เบาสบายแล้วนะ
ดีขึ้นจ้ะ
ดีขึ้นนะแล้วอาการที่บอกว่าปวดหลัง ปวดขาเป็นไง
เบา
ตอนนี้ไม่ปวดแล้วหรอ
ไม่ปวดแล้วเบาแล้วจ้ะ
เบาแล้วนะเดี๋ยวก้มให้ผมดูนิดนึงขอเทสหน่อยเป็นไงบ้าง
จ้ะ
สุดเลย ปึ๊บขึ้น เอ๊ะเมื่อกี้มือยังไม่ถึงพื้นเลยเอาลงเลยเอาลงอีกพี่ลงได้อีกนะเนี่ยลองเลยปึ๊บ โอ้โห โอเคครับเอาแขนลง ตอนเมื่อกี้เนี่ย ก้มได้ไม่ถึงขนาดนี้นะ
เบา
ตอนนี้ก้มถึงขนาดแบบ
เมื่อกี้นี้ก้มแล้วมันจะตึงด้านหลังมาก
ครับ
ตอนนี้เบาแล้วจ้ะ
อ๋อตอนนี้เบาขึ้นมากแล้วใช่ไหมครับแล้วการรักษาที่มาที่นี่แล้วเนี่ย คุณพี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะดีได้ขนาดนี้ใช่ไหม
จ้ะ
พอมารักษาแล้วแบบ รู้สึกเป็นไงบ้างแปลกใจไหมว่าทำไมเราถึงได้ขนาดนี้เพราะก้มก็ไม่ได้เยอะ
จ้ะร่างกายมันดีขึ้นเบาขึ้นจ้ะ
โอเคยังไงเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีใครมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นกล้ามเนื้อก็แนะนำมาได้
จ้ะ
นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ